The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ภยันตรายที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ นอกพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เหนือทะเลแห่งเส้นทางมีเรือลำเล็กจำนวนมากที่ลงมานอกพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาหยุดกองทัพอันยิ่งใหญ่ไม่ได้เข้าไปในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรออะไรบางอย่างแทน ไกซงและไกคังอยู่ด้านหน้าและศูนย์กลางของรูปแบบยักษ์ใหญ่ทั้งสองของอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์รวมตัวกันที่นี่ อย่างไรก็ตามพวกเขายืนเงียบๆบนเรือลอยอยู่ในทะเลแห่งเส้นทางด้วยมือของพวกเขาพับไปข้างหลังมองดูดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนสวรรค์ชั้นสูงที่อยู่ข้างหน้าพวกเขา หลังจากวันนี้พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรสวรรค์บนจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ เมื่อถึงจุดนี้มีคนมาข้างหลังพวกเขาและพูดอะไรบางอย่างทันใดนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของพวกเขา ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วและถึงเวลาแล้วที่จะทำลายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวให้ยับ เขารู้ดีถึงความแข็งแกร่งของพันธมิตรที่เกิดจากอาณาจักรอาณาสวรรค์ซึ่งเกี่ยวข้องกับกองกำลังที่ทรงพลังมากเกินไปแต่เขาไม่เชื่อว่าข้อได้เปรียบจะอยู่ที่สำนักอาณาสวรรค์ ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของพวกเขาได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนมากมายแล้วในบรรดาอาณาจักรทั้งเก้านั้นอาณาเขตชั้นนำจำนวนมากไม่ต้องการเห็นมหาอำนาจอื่นเพิ่มขึ้นก็เพียงพอแล้วที่สำนักอาณาสวรรค์จะครองอาณาจักรอาณาสวรรค์เพื่อที่จะไม่มีใครกล้าที่จะต่อต้านมันเหมือนเมื่อก่อน อย่างไรก็ตามหากตอนนี้พวกเขาต้องการย่ายอาณาจักรบนสวรรค์ในช่วงเวลาที่ปั่นป่วนนี้มันก็จะคุกคามผู้คนจำนวนมาก ดังนั้นในข้อพิพาทปัจจุบันพวกเขาได้เปรียบ ด้วยแรงผลักดันเล็กน้อยการเคลื่อนไหวนี้จะสร้างปัจจัยที่น่าสะพรึงกลัวที่จะแกว่งไปมาในพื้นที่ต่างๆในเก้าอาณาจักรซึ่งอาจส่งผลโดยตรงต่อสนามรบที่นี่ อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยอาณาเขตทั้งหมดจากแดนสวรรค์ชั้นสูงมาเยี่ยมชมพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพื่อสอบถามว่าการสอนเกี่ยวกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นประกอบด้วยอะไรบ้างได้ยินเสียงของไกคังทั่วช่องว่าง ขณะที่บันไดสีทองปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าเขาก้าวออกไปและเริ่มเดินขึ้นไปและปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าโดยตรงนั่งบนบัลลังก์ศักดิ์สิทธิ์สีทองตระหง่านและเผด็จการ เสียงนี้แผ่ไปทั่วพื้นที่อันกว้างใหญ่ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และดังก้องอยู่ในหูของทุกคนในขณะนี้ที่ด้านหน้าของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เย่ฟู่เทียนและผู้ที่อยู่กับเขามีใบหน้าที่แย่มาก เมื่อกี้พวกเขาได้รับข่าวร้ายบางอย่าง เสี่ยวติงเทียนไม่สามารถมาหัวหน้าตระกูลของตระกูลเฉินได้ไปที่ตระกูลเสี่ยวเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยกับเสี่ยวติงเทียนภายใต้ข้ออ้างดังกล่าวเสี่ยวติงเทียนจะจากไปได้อย่างไร เขามาที่สนามรบนี้ไม่ได้ ไม่เพียงเท่านั้นในอาณาจักรจักรพรรดิกลางตระกูลเทพยุทธยังได้ไปเยือนตระกูลหยวนหยางอีกด้วย สิ่งที่เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆกำลังประสบอยู่ครั้งนี้อันตรายยิ่งกว่าครั้งก่อนสิ่งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงสนามรบเดียวอีกต่อไป แต่ด้วยทุกฝ่ายที่ร่วมมือกันในคราวเดียวอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ริเริ่มที่จะระดมกองกำลังอื่นเช่นกันเพื่อให้ผู้ที่ไม่ต้องการเห็นการเพิ่มขึ้นของสำนักอนัสสวรรค์ได้เข้าร่วมในการดำเนินการ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่ได้ประกาศอย่างเปิดเผยว่ามีส่วนร่วมในสงครามเพียงในนามของการเยี่ยมชมเพื่อที่จะเพียงพอที่จะป้องกันไม่ให้ใครทำท่าหยิ่งผยอง ในช่วงเวลาเหล่านี้ของความประมาทเลินเล่อความวุ่นวายหมายถึงการทลายล้างและกองกำลังชั้นนำจำนวนมากได้รับการเช็ดออกแล้วดังนั้นในดินแดนของเก้าอาณาจักรไม่มีใครกล้าที่จะใช้สิ่งที่เบา ปรมาจารย์เกี่ยวกับตระกูลเสี่ยวเสี่ยวมู่อยู่พยักหน้าหลังจากที่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรตอนนี้ด้วยแรงกดดันมากที่เกิดขึ้นที่นี่เสี่ยวติงเทียนการขาดไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายมากขึ้น มู่อยู่เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งนั้นเย่ฟู่เทียนมองไปที่เสี่ยวมู่อยู่และบอกว่านางเป็นเทพธิดาของตระกูลเสี่ยวและนางอยู่ที่นี่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องพูดอีกว่าเขาเข้าใจอย่างสมบูรณ์ เสี่ยวติงเทียนของตระกูลเสี่ยวเคยมาจากตระกูลเฉินเมื่อหัวหน้าตระกูลของตระกูลเฉินมาเยี่ยมเขาด้วยตนเองเขาจะประมาทได้อย่างไร ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้เขาจะโทษใครไม่ได้ เฉพาะเมื่อพวกเขาอยู่ในที่โล่งในขณะที่คนอื่นๆอยู่ในความมืดและกระแสน้ำอันน่าใสสยองก่อตัวขึ้นต่อต้านพวกเขา ผู้ฝึกตนของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แสดงสีหน้าเคร่งขรึมและรู้สึกถึงอันตรายในใจพวกเขาอย่างไรก็ตามพวกเขาพยายามรักษาความสงบ ในเวลานี้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิวังก็ปกคลุมพื้นที่อันไร้ขอบเขตเขามองไปที่ไกลคังผู้ปกครองของอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ข้ามอากาศและกล่าวว่าวิธีที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์สั่งสอนโลกรู้และไม่จำเป็นต้องให้เหนือจักรพรรดิให้คำแนะนำเสียงของเขายังคงไม่เมินเฉยแต่ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลมันก็เข้าหูของผู้ฝึกตนหลายคนอย่างชัดเจนหลายคนที่กำลังดูอยู่ก็นึกอะไรบางอย่างออกการปรากฏตัวของอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์มีความโดดเด่นมากขึ้นซึ่งบ่งชี้ว่าการบุกรุกจากอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์มีข้อได้เปรียบอย่างมาก กองกำลังหลักทั้งสองได้เริ่มต่อสู้อย่างลับๆมานานแล้วและอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ก็เตรียมพร้อมสำหรับมันหลังจากเตรียมการมานานดูเหมือนว่าพวกเขาจะมั่นใจในตัวเองอย่างแน่นอน โลกรู้ไกทรงกล่าวเสียงดังว่าพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวในฐานะดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในอาณาจักรสวรรค์เบื้องบนดึงดูดผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนให้มาค้นหาความจริง อย่างไรก็ตามพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ช่วยผู้กระทำความผิดในการทำลายอำนาจสูงสุดในอาณาจักรสวรรค์เบื้องบนและไม่อนุญาตให้ผู้ฝึกตนเข้าสู่ดินแดนบัพบุรุษของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แม้แต่สิทธิพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นี่เป็นสิ่งที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ควรทำหรือไม่ จักรพรรดิพระราชวังแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มองไปที่ไกคังและกล่าวว่าไกคังเจ้าไม่จำเป็นต้องซ่อนความตั้งใจที่แท้จริงของเจ้าส่วนพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้นคู่ควรกับชื่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ประวัติศาสตร์จะเป็นตัวตัดสิน อำนาจมีขึ้นมีลงทุกยุคทุกสมัยหลายศตวรรษก่อนที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะรวมโลกเขายังได้เห็นการกำเนิดและการทำลายล้างของอาณาเขตนับไม่ถ้วนไม่ว่าพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเช่นไรเราก็ได้ทำหน้าที่สอนในแดนสวรรค์ชั้นสูงแล้วและจิตสำนึกของข้าก็ชัดเจน อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์โจมตีออกมาจากดวงตาของไกคังเจ้าวังคนนี้เยือกเย็นและรวบรวมและความสงบที่เหนือกว่าผิดปกติของเขาตรงกันข้ามเน้นย้ำความไร้เหตุผลของคู่ต่อสู้ของพวกเขา อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่มีความสำคัญอย่างที่คนอื่นๆกล่าวอาณาเขตลุกขึ้นและล้มลงและประวัติศาสตร์จะจดจำแต่ชัยชนะเท่านั้น เขาหวังว่าอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์สามารถยืนหยัดได้หลายชั่วอายุคนและมีความเจริญรุ่งเรืองและมีอำนาจมากขึ้น ถ้าเจ้ายืนยันข้าก็ไม่สามารถพูดอะไรได้มากไกทรงตอบเขามองไปรอบๆผู้ฝึกตนหลายคนในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ปัจจุบันมีเพียงผู้ฝึกตนของอาณาจักรเหรินหวงที่เหลืออยู่ในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ใครก็ตามที่อยู่ต่ำกว่าอาณาจักรเหรินหวงทั้งหมดถูกขับไล่โดยพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าพวกเขาไม่ต้องการจากไปพวกเขาก็ต้องเพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องอยู่และประสบกับภัยพิบัติที่จะมาถึง เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝนของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แต่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์และสำนักอนัสวรรค์ จุดประสงค์ของพวกเขาคือเพื่อควบคุมอาณาจักรสวรรค์บนและเพื่อสังหารเย่ฟู่เทียนศัตรูที่สาบานตนสันนิษฐานว่าการดำรงอยู่ของเย่ฟู่เทียนคุกคามอย่างมากต่ออาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ ผู้รับผิดชอบพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้นไร้ความสามารถข้ามากับกองกำลังของแดนสวรรค์ชั้นสูงเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นและควบคุมพระราชวังศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา ยิ่งไปกว่านั้นกองกำลังจากจังหวัดศักดิ์สิทธิ์จะร่วมมือกับเราเพื่อสร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการประกาศนี้ขึ้นใหม่เมื่อสร้างใหม่แล้วเราจะเปิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดภายในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพื่อการฝึกฝนและศิษย์ทุกคนจะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ดินแดนบรรพบุรุษเพื่อฝึกฝนไกคังกล่าวเสียงดัง เราไม่ได้มาวันนี้เพื่อสิทธิ์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนทุกคนที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์สามารถเข้าร่วมกับเราและสร้างวังขึ้นใหม่ได้หรือเจ้าอาจเลือกที่จะจากไปและอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์จะมาไล่ตามเจ้าทุกสิ่งที่เราทำในวันนี้เป็นเพียงสำหรับอาณาจักรสวรรค์ชั้นบนเท่านั้น แม้ว่าไกคังและคนอื่นๆจะลงมาพร้อมกับกองทัพอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาพวกเขาไม่กล้าที่จะอ้างว่าพวกเขาจะทำลายมันให้หมด พระราชวังศักดิ์สิทธิ์มีความได้เปรียบตามธรรมชาติพวกเขาเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการสอนที่สร้างขึ้นโดยเจตจำนงของจักรพรรดิตงหวงดังนั้นการทำลายล้างจะขัดแย้งโดยตรงกับเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงพบข้ออ้างและสัญญาว่าจะสร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ดีขึ้นใหม่กระทั่งเปิดดินแดนบรรพบุรุษและปล่อยให้ผู้ฝึกตนของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ออกไป ดังนั้นแม้ว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะส่งคนไปสอบสวนในอนาคตพวกเขาก็สามารถหาเหตุผลเข้าข้างตนเองในกิจการทั้งหมดได้ ภายในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ทุกสายตาจับจ้องไปในระยะไกลขณะที่จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาบานสะพรั่งเมื่อมองไปที่เรือทุกลำที่อยู่เหนือทะเลแห่งเส้นทางพวกเขาได้รับข่าวแล้วว่าอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ทองคำได้ระดมกำลังทั้งหมดในครั้งนี้สำหรับพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มันเป็นหายนะอย่างแท้จริง นอกจากนี้อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์รู้จักพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างดีและเพราะความเข้าใจนี้เองที่ทำให้พวกเขากล้าโจมตีและแสดงความเมตตาต่อศิษย์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าเจ้าวังจะไปแล้วพวกเขาก็จะไม่ฆ่าคนที่เหลืออยู่ในวังตามอำเภอใจ เจ้าวังแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มองดูฝูงชนด้านล่างและกล่าวว่าไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไรข้าจะสนับสนุนแต่ข้าก็หวังว่าเจ้าจะจากไปเช่นกัน ท่านเจ้าสำนักหลายคนมองขึ้นไปที่วังของจักรพรรดิแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์อย่างเงียบๆประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยเรื่องราวขึ้นขึ้นลงลงของโลกหลายศตวรรษก่อนที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะรวมโลกเป็นหนึ่งเดียวผ่านกาลเวลาที่ผันผวนมีผู้คนและสิ่งต่างๆมากมายที่หายไปในพริบตาและมีใครอีกบ้างที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ได้ทำในสิ่งที่สามารถทำได้เพื่อสนับสนุนโลกแห่งการฝึกฝนไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรข้าสามารถเผชิญกับมันด้วยมโนธรรมที่ชัดเจนและข้าก็ใช้ชีวิตมาหลายปีโดยไม่เสียใจ ในทางกลับกันถ้าพวกเจ้าคนใดยังมีความกังวลในโลกนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เจ้าตำหนักแห่งวังสวรรค์กล่าวด้วยน้ำเสียงสงบทว่ากลับกล่าวด้วยร่องรอยของความโศกเศร้า พระราชวังศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ถือความฝันของการฝึกฝนของข้าและยังรวบรวมวิสัยทัศน์ของเราเกี่ยวกับอนาคตของการฝึกฝนในฐานะเจ้าวังแห่งวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ข้าจะยืนเคียงข้างพระตำหนักศักดิ์สิทธิ์ เหล่าศิษย์แห่งวังศักดิ์สิทธิ์หากท่านสามารถออกไปได้ก็จากไปทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ไม่สามารถควบคุมโดยเหรินหวงธรรมดาได้จักรพรรดิพระราชวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์กล่าว เจ้าวังแห่งวังดาบลอยขึ้นไปในอากาศและดาบที่ทรงพลังยิ่งล้อมรอบเขาเขาไม่ได้พูดอะไรแต่เห็นได้ชัดว่าเขาจะปกป้องสถานที่แห่งนี้ด้วยดาบของเขา ในการรับใช้ในตำแหน่งที่ต้องใช้ความสามารถที่ยอดเยี่ยมเช่นจักรพรรดิวังในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์คนเหล่านี้ล้วนมีแรงบันดาลใจและความคาดหวังเหมือนกันนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาทั้งหมดสามารถกันเช่นเดียวกับจักรพรรดิไทส่วนผู้เลือกทำหน้าที่เป็นเจ้าสำนักในสำนักอนาสวรรค์ ดังนั้นพวกเขาจะไม่จากไป ตั้งแต่ข้าได้ฝึกฝนและเติบโตในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ข้าสัญญาว่าชีวิตของข้าจะอยู่ที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เหรินหวงหนุ่มกล่าวในขณะที่เขาค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศปล่อยรัศมีของเขาพร้อมที่จะเผชิญกับการต่อสู้ที่จะมาถึง เราฝากชีวิตไว้กับพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ยังมีอีกมากที่ลอยขึ้นไปในอากาศในเวลาเดียวกันทำให้เกิดออร่าที่ทรงพลังอย่างยิ่งการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้ทำให้ผู้สังเกตการหลายคนไปอยู่ในทะเลแห่งเส้นทางขณะที่รู้สึกมืดมนไปพร้อมๆกัน นี่คือพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการสอนในแดนสวรรค์เบื้องบนไม่สนใจข้อโต้แย้งของโลกภายนอก เจ้าวังแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์พูดถูกถูกหรือผิดเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้แม้ว่าอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์จะชนะในวันนี้และในฐานะผู้ชนะบางสิ่งอาจถูกลบไปแต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ยังคงอยู่กับโลก โดยเฉพาะผู้ที่ฝึกฝนในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และตอนนี้กระจัดกระจายไปทั่วอาณาจักรสวรรค์เบื้องบนพวกเขาจะจำทุกอย่างได้อันที่จริงหลายคนตอนนี้ก็อยู่ในทะเลแห่งเส้นทางด้วยมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ไม่มีความสามารถในการเข้าร่วมในสงคราม พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องการให้เจ้าจำนำชีวิตของเจ้าเจ้าวังแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพียงกล่าวอย่างเย็นชาว่าวันนี้ยากพอที่จะฝึกฝนให้ถึงระดับของเจ้าได้ ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ทุกที่ที่เจ้าอยู่ใครก็ตามที่ไม่ให้คุณค่ากับชีวิตของพวกเขาจะไม่เชื่อฟังพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และไม่คู่ควรที่จะเป็นศิษย์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด จุดวปไฟ หลังจากที่เจ้าวังพูดจบเขาก็หันไปสนใจเย่ฟู่เทียนอีกครั้งและกล่าวว่าฟู่เทียนไปที่ดินแดนบรรพบุรุษเอาของออกไปและนำคนของเจ้ากลับไปที่สำนักอนาสวรรค์ เย่ฟู่เทียนตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของจักรพรรดิวังเขามอบความไว้วางใจให้เขาด้วยเจตจำนงสุดท้ายหรือไม่ เจ้าวังแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เป็นยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆในสามพันอาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่แล้วมันยากมากที่ใครจะแตะต้องเขาในระดับการฝึกฝนของเขาแต่ตอนนี้เขามองโลกในแง่ร้ายมากเพราะเห็นได้ชัดว่าเขาตระหนักดีว่าสถานการณ์ตรงหน้าพวกเขาลำบากเพียงใด สิ่งที่ทำให้เย่ฟู่เทียนตื่นตระหนกยิ่งกว่านั้นก็คือเจ้าวังต้องการให้เขาไปที่ดินแดนบรรพบุรุษและนำของออกไป เห็นได้ชัดว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาถูกขอให้นำออกไปสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ที่ตระกูลเฉินวางไว้ในดินแดนบรรพบุรุษ ย้อนกลับไปตอนที่เขาฝึกฝนในดินแดนบับบุรุษเขาได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กับผู้ฝึกตนลึกลับในดินแดนบรรพบุรุษสิ่งของศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดความโลภของผู้อื่นและอาจกลายเป็นที่มาของความโหดร้ายได้สถานการณ์วันนี้อาจเป็นเพราะมีคนเข้ามาหา เจ้าวังแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์รู้ดีว่าเย่ฟู่เทียนเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเขายกเว้นสำนักอนาสวรรค์ไม่มีใครสามารถยึดสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนบรรพบุรุษได้ดังนั้นเขาจึงฝากความหวังไว้ที่สำนักอนาสวรรค์และหวังว่ามันจะนำไฟของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมกับปล่อยให้เย่ฟู่เทียนหนีไปกับคนของเขา นี่เป็นข้อพิพาทระหว่างพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าแม้ว่าเย่ฟู่เทียนจะมีส่วนร่วมมันจะไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์มากนัก เขารู้สึกได้แล้วว่าอีกฝ่ายส่งร่างยักษ์มาหลายคนและในหมู่พวกเขาอาจมีบางคนมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมจากเขตศักดิ์สิทธิ์ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกเขาไม่มีโอกาสชนะเลยจริงๆเย่ฟู่เทียนไม่ได้จักไปตามที่ถามแต่มองมาที่เขาแทนแล้วพูดเบาๆว่าเจ้าวังคิดว่านี่เป็นเพียงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระราชวังศักดิ์สิทธิ์หรือ บางสิ่งบางอย่างก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ต้องการจัดการกับพระราชวังศักดิ์สิทธิ์วันนี้กองกำลังทั้งหมดอยู่ที่นี่และอาณาจักรอื่นๆภายในเก้าอาณาจักรก็ได้เปิดการล้อมจากระยะไกล เพื่อไม่ให้กำลังเสริมของพวกเขามาถึงสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการเคลื่อนไหวที่มุ่งเป้าไปที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นจริงๆแล้วเป็นการต่อต้านพันธมิตรที่ทำกับสำนักอนัสวรรค์ เจ้าวังกองกำลังพันธมิตรทั้งหมดกับสำนักอนัสวรรค์จะอยู่กับเจ้าไม่ว่าจะในชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เย่ฟู่เทียนกล่าวพวกเขาไม่มีทางออก เมื่อเผชิญกับความวุ่นวายหากพวกเขาละทิ้งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และพยายามช่วยตัวเองพวกเขาอาจกลายเป็นเป้าหมายต่อไป มันง่ายมากที่จะหาเหตุผลของสงครามเช่นเดียวกับการโจมตีที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่มีอะไรมากไปกว่าการกล่าวหาที่แต่งขึ้นเป็นเรื่องน่าขันที่จะอ้างว่าพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เปิดใช้งานเย่ฟู่เทียนและปฏิเสธที่จะเปิดดินแดนบับบุรุษเพื่อการฝึกฝน สำนักอาณาสวรรค์และพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ถูกผูกไว้ด้วยกันแล้วและในพันธมิตรนี้ไม่มีใครสามารถอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง ท่านเจ้าสำนักสถานการณ์ปัจจุบันนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปชะตากรรมของพันธมิตรทั้งหมดอยู่ในมือของเราแม้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแต่ก็ไม่มีทางอื่นนอกจากไปข้างหน้าเย่ฟู่เทียนกล่าวต่อ หลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูดเจ้าวังก็พยักหน้าเล็กน้อยแน่นอนว่าเขาเข้าใจทั้งหมดนี้แต่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับสั่งสอน และผู้ที่ได้รับการฝึกฝนในวังก็มีความเห็นอกเห็นใจและอ่อนโยนต่อโลกทั้งหมดที่เจ้าวังสามารถคิดได้คือการปกป้องพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวเองและปล่อยให้คนอื่นออกไปเพื่อช่วยตัวเอง อย่างไรก็ตามคนมีความแตกต่างกันเขาใช้ความคิดของตนเองตัดสินสถานการณ์แต่กลับเมินเฉยต่อคู่ต่อสู้ ทั้งตระกูลเฉินและอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์นั้นอ่อนโยนหรือไม่เป็นอันตราย ท่านวังการต่อสู้ครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้จักรพรรดิไท่ส่วนก็พูดเช่นกันแม้ว่าสถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญจะชัดเจนขึ้นสำหรับเขาแล้วแต่ไม่มีทางที่พวกเขาจะหลีกเลี่ยงความตายและการบาดเจ็บได้ในตอนนี้การต่อสู้ด้วยสิ่งที่พวกเขามีเท่านั้นจึงจะมีโอกาสรอดได้ เจ้าวังมองไปในระยะไกลขณะที่เขาลอยขึ้นไปในอากาศจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาปกคลุมแผ่นดินเหนือทะเลแห่งเส้นทางเรือเหล่านั้นลอยอยู่บนผิวทะเลและได้ยินเสียงของเขาดังและชัดเจน ไกทรงในฐานะผู้ฝึกตนภายใต้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เจ้าได้กระตุ้นพายุนี้ในอาณาจักรสวรรค์ชั้นบนถูกทำลายตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์หลี่ได้นำกองกำลังต่างชาติเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์เบื้องบนและบีบบังคับอาณาเขตทั้งหมดให้ปฏิบัติตาม ตอนนี้เจ้ากำลังนำกองทัพไปยังพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวเพื่อปลุกระดมถ้าวันหนึ่งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ถามเจ้าเจ้าจะพูดอะไร ไกทรงอยู่ภายใต้ไกคังในการต่อสู้ครั้งนี้ไกคังจะเป็นผู้นำในฐานะผู้ฝึกตนภายใต้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มันเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจสำหรับเขาที่จะอยู่แถวหน้าเป็นเพราะเหตุนี้เองที่พวกเขาพบข้ออ้างที่จะบุกเข้าไปในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ด้วยข้อแก้ตัวที่ถูกต้องพวกเขาจะสามารถป้องกันการแทรกแซงใดๆในอนาคตจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ แน่นอนเขายังเข้าใจด้วยว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าแม้แต่เรื่องของจังหวัดศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อาจสนใจจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้อีกต่อไป เรื่องไร้สาระพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ได้ทำให้ชื่อของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สอนสกปรกและควรแทนที่ด้วยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ดีกว่าเพื่อสอนในแดนสวรรค์ชั้นสูงสิ่งนี้กำลังดำเนินการตามเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ อนาคตของแดนสวรรค์ชั้นสูงจะยิ่งรุ่งเรืองยิ่งขึ้นและการสั่งสอนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในแดนสวรรค์ชั้นสูงก็จะยิ่งมีความเสียสละมากขึ้นเท่านั้นไม่มีสิ่งใดที่เอาแต่ใจตัวเองเหมือนวังสวรรค์ไกทรงกล่าวเสียงดังเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องไปทั่วความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขต เป็นเวลาหลายปีที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับข้อพิพาทของโลกภายนอกและเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้ภายนอก เฉพาะเมื่อกองทัพแห่งความมืดลงมาเราได้ไปช่วยเหลือสำนักอนัสสวรรค์เพื่อรักษาระเบียบของอาณาจักรทั้งเก้าทุกคนเห็นสิ่งนี้เจ้าวังกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามวันนี้ข้าเกรงว่าพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะต้องทำข้อยกเว้น กฎที่เรายึดถือมานานหลายปีจะถูกทำลายในวันนี้เนื่องจากทุกคนที่ยังคงเต็มใจจะต่อสู้ด้วยกันพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ใช่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปแต่เป็นเพียงสำนักธรรมดาในปัจจุบัน ข้าจะทำทุกอย่างในอำนาจของข้าเพื่อปกป้องพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพื่อความปลอดภัยดังนั้นตั้งแต่นี้ไปใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี เสียงของจักรพรรดิวังแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้นดังและชัดเจนมันแผ่กระจายไปทั่วความว่างเปล่าในเวลานี้เสื้อผ้าของเขาโบกสะบัดไปข้างหลังแม้ไม่มีลมบุคคลของเขาเต็มไปด้วยรัศมีอาฆาต ทุกวันนี้พระองค์ไม่สนพระทัยสามัญชนอีกต่อไปและไม่กังวลเกี่ยวกับการสอนและการปกป้องโลกอีกต่อไป วันนี้ความกังวลเพียงอย่างเดียวของเขาคือการปกป้องพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ใครก็ตามที่ต้องการทำลายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เป็นศัตรูของเขาที่จะถูกฆ่าโดยไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตไม่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะนำอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงกลับคืนมาหรือไม่ในวันนี้เขาได้เลือกพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ บรรดาผู้ที่อยู่ในรัศมี หนึ่งพัน ไมล์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ออกไปทันทีมิเช่นนั้นจะถือว่าเจ้าเป็นภัยคุกคามหากเจ้าลงมือจะไม่แสดงความเมตตาต่อเจ้าเจ้าวังกล่าวต่อไปเดี๋ยวนี้ เหนือทะเลแห่งเส้นทางขณะที่เรือทุกลำลอยอยู่บนผิวน้ำบรรดาผู้ที่ได้ยินคำพูดของวังหลวงกอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านในใจ ในเวลานี้เจ้าวังเริ่มก้าวร้าวและไม่แยแส ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าไปในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นับพันไมล์มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกฆ่าตายเมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้น กลับถ้าเกิดสงครามขึ้นมันจะส่งผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผู้ที่พำนักอยู่จะถือว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในสงครามวังจักรพรรดิแห่งดนตรีศักดิ์สิทธิ์วังก็พูดขึ้น ทันใดนั้นกลุ่มคนก็หันหลังกลับและจากไปด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อแม้ว่าพวกเขาต้องการเห็นการต่อสู้ที่จะตัดสินชะตากรรมของแดนสวรรค์บนอย่างใกล้ชิดแต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องละทิ้งคำพูดที่รุนแรงของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอยู่รอดของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนทั้งหมดในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะไม่มีวันใดไว้ชีวิตใครในวันนี้ ดังนั้นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องควรออกไปและหลีกเลี่ยงสนามรบเป็นพันไมล์ ในการต่อสู้ครั้งนี้ผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วนจะพินาศอย่างแน่นอน เหนือทะเลแห่งเส้นทางเรือเล็กๆนับไม่ถ้วนแล่นออกไปอย่างรวดเร็วมันค่อนข้างงดงามหลังจากทุกคนเพียงไม่กี่คนที่มาในวันนี้จะเข้าร่วมในการต่อสู้ ตระกูลเทพฝังฟ้ายังมีส่วนร่วมในสงครามจิตสานึกของพระเจ้าจากเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์กวาดในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะเสียงของเขาค่อนข้างเย็น อาณาเขตสูงสุดในอาณาจักรสวรรค์ชั้นชั้นสูงตระกูลเทพฝังฟ้าเคยแข่งขันกับดาบศักดิ์สิทธิ์ตระกูลหลี่ และตอนนี้ตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์หลี่ถูกทำลายล้างแล้วตระกูลเทพฝังฟ้าได้มาที่นี่เพื่อล้อมพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ ครั้งหนึ่งมีหลายคนจากตระกูลเทพฝังฟ้าที่ฝึกฝนและแสวงหาความจริงในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นการปรากฏตัวของเราในวันนี้จึงไม่สมเหตุสมผล อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทั่วไปนั้นเราไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากทำตามหากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์พ่ายแพ้ในวันนี้ตระกูลเทพฝังฟ้าจะช่วยสั่งสอนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใหม่และสั่งสอนในแดนสวรรค์ชั้นสูงหัวหน้าตระกูลเทพฝังฟ้ากล่าวเสียงดังโดยรู้ตัวดีว่าอยู่ผิดด้านแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อีก พวกเขาไม่ต้องการมีส่วนร่วมในพายุครั้งนี้เช่นกันแต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าหาพวกเขาและหารือเกี่ยวกับสถานการณ์กับเขาแต่ที่สำคัญกว่านั้นทุกสิ่งที่อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์พูดนั้นกลายเป็นความจริง หัวหน้าตระกูลสัญญากับพวกเขาเป็นการตอบแทนว่าตราบใดที่ทุกสิ่งที่อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์พูดเป็นความจริงพวกเขาจะเข้าร่วมในการต่อสู้ ภายใต้กระแสน้ำอันยิ่งใหญ่นี้เขาได้เพียงไปกับมันเท่านั้นไม่มีทางที่เขาจะหลุดพ้นจากการต่อสู้ได้ ในความเป็นจริงกองกำลังจำนวนมากจากแดนสวรรค์ชั้นสูงต้องการสังเกตการจากข้างสนามแต่อีกฝ่ายจะไม่ยอมให้พวกเขามีโอกาสเช่นนั้น เข้าใจแล้วเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์วังพยักหน้าและไม่พูดอะไรอีกเขาเข้าใจความยากลำบากที่อีกฝ่ายต้องเผชิญอย่างไรก็ตามเมื่อเขาได้เลือกผิดทางแล้วเขาจะเข้าใจว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ตอนนี้ไม่มีถูกหรือผิดแล้วตำแหน่งของพวกเขาแตกต่างกันมันคือชีวิตหรือความตาย พระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ยุติธรรมดังนั้นกองกำลังของอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงจึงรวมตัวกันเพื่อสร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นใหม่ไกคังกล่าวเสียงดัง ก่อนหน้านี้สำนักอนัสสวรรค์ได้ทำลายกองกำลังของเราในอาณาจักรสวรรค์เบื้องบนและได้ข้ามอาณาจักรเพื่อทำให้เกิดพายุนองเลือดตอนนี้เจ้ากำลังวางแผนที่จะควบคุมอาณาจักรสวรรค์เบื้องบนถ้าเจ้าสามารถให้คำอธิบายและถอนตัวออกจากสนามรบได้เจ้ายังมีโอกาสรอดพ้นจากสิ่งนี้ หุบปากตอนนี้ได้ไหมเย่ฟู่เทียนมองไปในระยะไกลที่บัลลังก์ทองคำในความว่างเปล่าและไกคังที่เอาแต่ใจผู้ซึ่งเย่หยิ่งหยิ่งพยอง เมื่อไกคังได้ยินสิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูดดวงตาสีทองของเขาก็จดจ่ออยู่กับเขาในระยะไกลราวกับว่าความคมชัดในดวงตาของเขาสามารถทะลุผ่านเย่ฟู่เทียนได้ เขาลุกขึ้นจากบัลลังก์ทองคำเหนือท้องฟ้าแสงสีทองส่องลงมาปกคลุมทั่วพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ราวกับว่าดินแดนเหนือพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกับหอกที่แหลมคมตกลงมายังพื้นดินเบื้องล่าง ไกคังเหยียดมือออกและเสียงก้องกังวานดังออกมาแสงสีทองที่ไร้ขอบเขตรวมตัวกันในมือของเขาและหอกศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ปรากฏขึ้นเจาะช่องว่างด้วยความฉลาดที่หาตัวจับยาก เขาเหยียดแขนไปข้างหน้าชี้หอกไปทางพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และประกาศว่าการต่อสู้ของวันนี้ทั้งหมดเพื่ออนาคตของอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูง